วันนี้บึงกาฬน่าอยู่นะครับ พาท่านมาล่องเรือชมวิวกันที่หนองเลิงนะครับ วันนี้เราจะมาชมบัวแดงนะครับ ตอนนี้ก็ เรารอ คนพายเรืออยู่นะครับ ครับตอนนี้พี่พายเรือมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะออกไปนะ เดี๋ยวให้พี่เขาวิดน้ำออกก่อนนะฮะ ครับตอนนี้พี่พายเรือมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราออกมาข้างนอกกันนะครับ เรือที่นี่จะเป็นเรือแจวนะครับ เป็นเรือพายตลอด แต่ถ้าเป็นที่อื่นอาจจะเป็นเรือ เครื่องนะครับ ช่วงนี้มันยังขึ้นบ่หลายบ่
ครับมันช่วง ชุดแรกของดอกบัว
อ๋อ
ขึ้นบ่ทันได้เต็มที่ประมาณเป็นปลายเดือน ตั้งแต่กลางเดือนถึงปลายเดือนนี่แหละจะเต็มที่แล้วปีใหม่นี่
อ๋อครับ
ดอกใหญ่สวย หนาวๆสิมีนกเป็ด
อ๋อ
หนาวๆอ่ะนกเป็ดสิมาเป็นพันๆตัวเลย
มานี่บ่ครับ
แม่น มาอาศัยอยู่นี่ล่ะ
ไม่อยู่ตรงบัวอยู่หรือว่าไปอยู่จุดอื่น
นี่แหละอยู่ตรงบัวนี่ล่ะมาเป็นพันๆตัวเลยมันหนีหนาวมา
ครับ
หลายแบบจับอยู่ตามใบบัวนี่เต็มเลย
ครับ <chuckles> มันย้านคนบ่ครับพวกนี้
ก็เวลาเรายกมือจั่งซี้มันก็สิบิ
อ๋อ
นวนอยู่แถวนี้ล่ะบินว่อน
ครับ อืมครับ
มันหนาวเนาะทั้งจีนทั้งอัน
ครับ
อิหยังทั้งบนพู้นน่ะทั้งอัน
<chuckles> เอาบินมาแต่จีนเลยบ่
มันบินมาหนีมา
อ๋อ
ทางนั้นมันหนาวจัด
ครับ
แต่เรามันหนาวอยู่แต่ว่าหั้นหนาวบ่จัดคือเขา
ครับ
พากันมาลงอยู่นี่หลาย
อืม
ช่วงปีใหม่นี่คนก็หลาย
มันก็หลาย
ครับเต็มเลย
นก นกก็หลาย
เต็มเลย บัวก็ดอกใหญ่
ครับ
รุ่นนี้รุ่นแรกนี่
ครับ
บัวรุ่นนี้ เพิ่งสิออกดอกรุ่นแรก
อืม
มันสิมีอีกรุ่นแท่งขึ้นมาอีก ดอกก็สิใหญ่อ้วน
ครับ
บานออกนี่ซ้ำจานน่ะ
แล้วบัวมันสิอยู่ฮอดประมาณเดือนใดเนี่ยครับ
ถ้าน้ำยังคงอยู่ก็อยู่ได้จนถึงพุ่นละเมษาพุ่นละ
อ๋อ
พอเดือนพฤษภามิถุนามันฤดูน้ำมามันก็ท่วมแถวนี้ท่วม
อ๋อ
สิบ่มีหยังเลย
ครับ
พอท่วมปุ๊บบัวมันก็ ใบมันก็ออกหลุด เหลือแต่หัวมันฝังอยู่ใต้พื้น
อืม ครับ
เวลาน้ำแห้งลงปุ๊บมันเจอแสงอ่ะ มันก็แตกออกมาอีก
อ๋อ
น้ำมันบ่คงที่ว่าง่าย
ครับ
ถ้าน้ำคงที่อะอยู่ได้ทั้งปี
อ๋อ
บ่ตาย มันสิมีรุ่นใหม่ขึ้นมาอีกอยู่นั่นแหละเรื่อยๆ
<chuckles> คันซั้นก็ปัจจัยก็อยู่ที่ระดับน้ำเนาะครับ
แม่นๆระดับน้ำสูงไปมันก็ขึ้นบ่ได้ มันเกินมันบัวแดงมันอยู่ได้ประมาณ3 เมตรนี่ล่ะ
อ๋อ ประมาณ3 เมตร
น้ำประมาณ3 เมตร3 เมตรกว่าๆก็ได้อยู่
ครับ
เห็นบ่ระดับข้างล่างที่น้ำลึกเนี่ยมันก็บ่มีบัวเกิด
บัวจั่งซี้มันเกิดขึ้นมาโดนแล้วบ่ครับรึจั่งใดครับ ที่มันเป็นทุ่งกว้างขนาดนี้ หรือว่าเพิ่งมีบ่กี่ปีนี้บ่ครับ
มันมีมาตลอดแต่ว่าคนบ่อนุรักษ์บ่ได้ใส่ใจมัน
ครับ
เขาอาจสิเห็นแค่ว่าเป็นอาหารแหน่ <laughs> เป็นอันเอาไปให้พวกลกไปให้พวกเป็ดกินแหน่
อ๋อ ครับ อ๋อครับ
เอาไปขายแหน่ซี้นะสายไปขายเขาบ่ได้อนุรักษ์จริงจังพอหน้าแล้งมาก็พวกอั่นงัวควายชาวบ้านควายชาวบ้านลงมากินเพราะมันมักเดะควายนี่
อืม ครับ บ่ครับ
กินอยู่เบิดมื้อ
<chuckles>
เขาปล่อยมันลงมานี่
อ๋อ
มันสิลอยคอกินอยู่ล่ะเบิดมื้อเลย
<chuckles>
บ่ขึ้นเลยก็เพิ่งสิมาเฮ็ดกันหว่างปีที่แล้ว
ครับ เพราะว่าผมก็รู้จักปีที่แล้วนี่ล่ะครับ เพราะมันมีอยู่นี่
เห็นว่ามันเอ๊ะมันคือหลายแท้
ครับ
ก็ลองเบิ่งลองเฮ็ดเบิ่งคันเราอนุรักษ์ไว้นี่มันสิขยายออกซุปี
อ๋อ แสดงว่าปีข้างหน้าหน้าต่อไปมันก็สิหลายหลายกว่านี้แม่นบ่ครับ
แม่น
อืม
มันก็สิไปฮอดพู้นล่ะตามสายแนวนี่นะ
อ๋อ ครับ
อ้อมหนองไปไอ้ที่เฮ็ดรั้วกั้นไว้นี่บ่แม่นหยังเดะกันเอาจอกออกจอกอันนี้มันใหญ่ขึ้นมาแล้วมันมาหุ้ม
ครับ อ๋อ
เฮ็ดให้บัวบ่ขึ้น
ครับ บัวมันสิบานฮอดจักโมงนี่ครับ
แดดอยู่นำแดดแต่ว่าแดดร้อนร้อนมันก็หุบเร็วเต็มที่ก็อยู่ประมาณนี่ล่ะเที่ยง11 โมงแดดแก่จัด
อ๋อ ครับ แล้วตอนที่มันเริ่มบานล่ะครับ
พระอาทิตย์ตกดินนี่มันสิเริ่มออกเลยเริ่มผลิเลย
อ๋อ
อากาศเย็นเย็น
อากาศเย็นมันก็สิบานของมันเลยบ่ครับ
แม่นช่วงมันบานเบิดซุดอกก็สิประมาณพู้นล่ะเที่ยงคืนพู้นล่ะตามที่มาเบิ่งนะมาสังเกตเบิ่งอะ
ครับ อ๋อ ครับ <chuckles>
<laughs> ข้องใจว่ามันบานตอนใดเลย
อ๋อ
กลางคืนก็มาเบิ่ง
ครับ <chuckles>
เอาไฟมาส่องเบิ่งโอ้มันบานก็ส่วนใหญ่ครับเขามาก็บ่มีผู้ใดโทรจักคน
บ่ครับ
นอกจากว่า
แล้วเขาเจ้าตามคน
สิรู้จัก
อ๋อ
นอกจากสิรู้จักเอาเบอร์ผมมาก็ได้
ครับผม คันซั้นผมขอเบอร์ไว้นะครับ
085
085
020
020
8696
8696 ลุงอิหยังครับ
ชื่อกูดครับ
ลุงกูดนะครับ
ครับ เป็นอันรองประธานชมรมนี่ล่ะสมัคร
อ๋อ <chuckles>
รองประธานอันกลุ่มบัวแดงนี่ล่ะ
อ๋อครับ
อันมาก็โทรบอกตั้งแต่ข้ามคืนก็ได้เพราะว่าสิได้เตรียมเรือเตรียมนั่นไว้ท่าสิมาจักคนจั่งซี้นะ
ครับ อ๋อ
มาจักโมงเราก็สิออกมาทำความสะอาดเรือเช็ดเรือไว้รอ
ครับ
ให้เวลามันจั่งสิได้เวลางามของบัว
ครับ เรือส่ำนี้นี่มันได้จักคนเนี่ยครับ
บรรจุให้4คน
สี่คนนะครับเต็มที่นะครับ
ลำต่อลำ เอามาจัก10คนนี่ก็3ลำ
อ๋อ
10คน10บ่เกิน12 3ลำ
คิดค่าเรือเท่าใดเนี่ยครับ
100 บาทครับ
100 บาทบ่
ครับ
ปกติเพิ่นจักนาทีเนี่ยครับปกติ คันปกติทั่ว็ไป
ก ส่วนใหญ่ก็บ่เกินชั่วโมงดอก
อ๋อ แต่ว่าคัน
ถ้าเกิดว่าบางคนออกไปก็บ่ได้อยู่ <laughs> โดนปานใดดอก
อ๋อเขาเจ้าก็
เออ
อาจจะร้อนเนาะ <laughs>
แต่ถามว่าแต่เช้าอะอยู่ได้โดนอยู่
อ๋อ แม่นบ่ครับ
เออ เช้าๆ4คนก็100 2คนก็100
อ๋อ ครับผม
คือเก่าบ่ได้คิดเป็นหัว
ครับ
คิดเป็นเที่ยว
คันซั้นผมกลับแล้วนะครับ ขอบคุณครับ